ครับผมสวัสดีครับเช้านี้วันที่ 30 ตุลานะครับ 2563 นะฮะพามาที่สวนป่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ มา เก็บตกนะครับเห็ด ที่เราเก็บเมื่อวานนี้นะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณที่เมื่อวานนี้ยังไม่เห็นเห็ดนะครับ แต่วันนี้ มีเห็ดโคนนะครับเห็ดโคนหรือเห็ดปวก เป็นเห็ดใหญ่นะครับเห็ดปวกใหญ่นะฮะขึ้นมา ให้ได้เห็น เดี๋ยวโดนไปเอาตะกร้ามาก็ได้ลูก ตะกร้ามารอพ่อตรงนี้เด้อเดี๋ยวพ่อจะพาเก็บเห็ด อยู่ตรงนั้นก็ได้อยู่ตรงนั้นก็ได้อยู่ตรงตะกร้า ครับ ก็หลายๆท่านสอบถามมานะครับว่า จะทำยังไง นะครับจะดูยังไงเวลาราดเชื้อ นี่ครับเวลาราดเชื้อเนี่ยดินต้องชุ่มชื้นแบบนี้นะครับ นี่ฮะดินยังมีความชุ่มชื้นอยู่ นี่นะครับ สังเกตจากใบไม้ยังเปียกอยู่นะฮะดินมีความชุ่มชื้น อย่างนี้เหมาะสมครับกับการราดเชื้อ วิธีการราดเชื้อก็คือ ถ้าจะทำแบบละเอียดก็คือเปิด กวาดเอาคาดมากวาด ใบไม้ออกเปิดหน้าดินครับแล้ว นำเชื้อเห็ดปวกสูตรลุงหนวดนะครับที่ นำไปผสมไปขยายในน้ำตาม เอกสารที่เราให้ไปนะครับแล้ว นำมาราดนะครับราดในบริเวณที่เราต้องการจะให้เกิดเห็ด หรือ ครับ มันจะมีอีกอย่างก็คือเราราดตรงนี้เนี่ยอาจเห็ดอาจจะเกิดขยับไปอีกประมาณ4 เมตร 5 เมตรได้ถึง10 เมตรได้ นะครับเพราะว่า บริเวณที่ปลวกหากินอาจจะเป็นบริเวณนี้ แต่บริเวณที่เขาสร้างรังอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งในบริเวณที่ไม่ไกลนะฮะ แต่เนื่องจากว่าผมทำที่สวนป่านี่ก็คือเราสร้างให้ระบบนิเวศเป็นเหมือนป่าเลยนะฮะ นะครับพื้นไม่ต้องกวาดนะครับใบไม้หล่นมาทับถม นะแล้วเราราดเชื้อเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดไว้ นะครับ แล้วเขาก็จะเกิด พอปลวกคาบเชื้อเห็ดลงไป เข้าไปไว้ในรังไปไว้ในจาวปลวก ก็จะทำให้เขาเกิด ให้เขาจะไปสร้างสวนเห็ดในรังเขานะครับ นี่อันนี้ก็อีกดอกหนึ่งครับ นี่เป็นร่องรอยที่เหลือจากเมื่อวานนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีอีกดอกหนึ่งนะครับ พอเขาไปสร้างสวนเห็ดในรังปุ๊บเนี่ยสวนเห็ดนี่คืออะไรคืออาหารของเขานะครับ เห็ดใน จาวปลวกหรือในรังปลวกถ้าไม่เยอะพอ เขาก็จะกินจนหมดนะครับถ้าเกิดลูกหลานเขาเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า สวนเห็ดในจาวปลวกเขามีเยอะเขากินแล้วเหลือ กินไม่หมด ก็จะโผล่พ้นขึ้นมาเป็นดอกเห็ดให้คนได้เก็บนะครับ ก็ได้มาเป็นเห็ดรสเลิศเห็ดรสชาติอร่อยให้เราได้เก็บกินกันนะครับ นี่สังเกตถ้าเกิด ได้เข้ามาสัมผัสสถานที่จริงนี่คือเดินไปเนี่ยครับมันจะยุบนะพื้นดินมันจะนุ่มมากนะครับ อย่างที่ผมได้พาชมเมื่อวานเนี่ยฮะว่าหลังจากราดเชื้อไป เป็นยังไงนะครับปลวกขึ้นมา นี่เอาวันนี้ชัดเจนครับ เห็นนะฮะ นี่ครับปลวก เขาจะขึ้นมากินอย่างเงี้ยหากินอย่างเงี้ย นะครับ เนี่ยฮะ แล้วเขาก็จะเอาเชื้อเห็ดลงไปด้วยนะฮะเชื้อเห็ดลงไป ในรังปลวกในจาวปลวกเขาเนี่ยครับ นี่นะฮะ นี่ครับบริเวณนี้มี รังปลวกเยอะมากนะฮะในสวนเรา นี่เท้าที่สันนิษฐานบริเวณที่ปลวกใหญ่อย่างนี้อยู่ เราจะได้เห็ดปลวกใหญ่แบบที่เราเก็บนะครับ แต่ตัวเห็ดปลวกจิกเห็ดปลวกน้ำฝนเนี่ยจะเป็นปลวกอีกตัวเล็กนะฮะ เพราะงั้นปลวกตัวเล็กหลายท่านถามผมว่า เชื้อเห็ดปลวกเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ชนิดปลวกหรือเปล่าใช่ครับ จากเท่าที่สังเกตจากเท่าที่ศึกษาเทียบเท่าที่ติดตามการ ของเขาพวกที่ส่วนสวนผมเนี่ยครึ่งหนึ่งฝ่ายตรงติดถนนจะเป็นเห็ดปลวกจิก หรือเห็ดปลวกข้าวดอนะครับ ฝ่ายนู้นจะเป็นปลวกตัวเล็กนะฮะแต่ฝ่ายเนี้ย ครึ่งทางเนี่ยฮะจากกอไผ่มาเนี่ย จาก ต้นมั่งเนี่ยลงมา จะเป็นเห็ดปลวกใหญ่ ซึ่งในเมื่อช่วงต้นฝนผมก็ได้เก็บดอกสองดอกเนื่องจากมันแล้งนะฮะ ช่วงเริ่มฤดูกาล แล้วก็เป็นการเล่าสู่ฟังนะครับ วิธีการทำ นะ ก็วันนี้เราก็เห็นเห็ดปลวกอยู่ตรงนู้นกลุ่มหนึ่งนะฮะเอาตะกร้าวางไว้แล้วเดี๋ยวให้โดนไปอยู่ที่นั่นเลยเดี๋ยวจะเก็บให้ชมนะครับ หลังจากราดเชื้อไปแล้วก็ให้ความชื้นด้วยนะครับ เพราะเชื้อเห็ดสูตรลุงหนวดเนี่ย เนื่องจากท่านต้องการให้ได้ผลนะครับ ท่านจึง ใส่เห็ดไป3ชนิดนะฮะ3 ถึง 4ชนิดโดยประมาณนะครับ ก็จะมีเห็ดปลวกแดงเห็ดปลวกจิกแล้วก็ เห็ดปลวกใหญ่นะฮะ แล้วก็คือในพื้นที่ท่านไม่ต้องกังวลว่า ไอ้ปลวกในพื้นที่ของท่านจะเหมาะสมกับเชื้อเห็ดหรือไม่ไม่ฮะ ใส่เชื้อลงไปครับถ้าเห็นเห็ดเป็นเห็ดปลวกจิกเกิดขึ้นก็แสดงว่า ปลวกของท่านที่ สวน ที่บริเวณพื้นที่ของท่านเป็น เห็ดเป็นปลวกตัวเล็กนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเห็ดปลวกใหญ่ก็คือปลวกตัวใหญ่นะครับซึ่งเชื้อเห็ดเราใส่ไปให้ทั้ง3ชนิดอยู่แล้วนะครับ นี่ก็อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะ นะครับ กลุ่มนี้เราจะเก็บกันวันนี้นะฮะ ก็ หนาตาอยู่ครับ ได้สักแกงหนึ่งอยู่วันนี้นะฮะ โดนเก็บเลยครับลูก ตอนนี้ยังเป็นเห็ดปลวกใหญ่อยู่นะฮะ เกิดต่อเนื่องจริงๆครับปีนี้ หลังจากที่ว่า ลุ้นกันมาตลอดนะครับตั้งแต่ช่วงต้นฝนว่าจะได้ มีเห็ดปลวกให้ชมไหมเนาะ นะครับสำหรับท่านที่สนใจจะมาดูหรือศึกษาสถานที่จริงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ อย่าเชื่อผมครับถ้าไม่ได้ลงมือทำนะฮะ เนื่องจากแปลงนี้ไม่เยอะเลยไม่ได้เรียกคุณพัชรีนะครับ ความสุขเล็กๆครับของคน รักเห็ด อย่าวางอย่างนั้นสิลูกวางนอนวางดีๆ วางนอนใช่ โอเค ครับผม ก็บางท่านก็บอกว่าทำไมเก็บบ้านจังเนื่องจากบ้านกับสวนเราอยู่ห่างกันเป็นกิโลนะครับไม่ได้อยู่ใกล้นะฮะ แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็เราไม่เก็บดอกตูมอยู่แล้วนะครับเพราะดอกตูมมันต้องขุดลงไปลึกนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว ประกาศไปเลยสิ มาชมกัน ยาวอีกสักคลิปหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ที่ผมนำเสนอก็คือ อยากให้ทราบว่าทุกคนสามารถทำได้นะครับ เราไม่ต้องไปรอ เก็บเห็ดตามป่าไปแย่งกันนะครับเห็นเห็ดต้องหลบต้องซ่อนไม่ครับอันนี้คือเก็บในพื้นที่เราเองแล้วชัดเจนฮะ บอกว่าเราราดเชื้อเห็ดชัดเจนเพราะเราทำมานี่ไม่ใช่ปี2ปีนะครับทำเป็น10 ปีนะฮะ จากป่าหญ้าคานะครับ น้องดนนี่ยังเดินกระตอกกระแตะอยู่เลยนะจนขนาดนี้ฮะ ทุกวันนี้เป็นหนุ่มละโตๆสูงกว่าพ่อละนะครับ เวลาไม่ใช่สิ่งที่ น่ากลัวนะฮะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ การไม่ลงมือทำนะครับ ทุกคนทำได้ผมจะพูดคำนี้เสมอนะครับว่าทุกคนทำได้แต่อย่าเชื่อผมถ้าคุณไม่ลงมือทำนะฮะ ดอกเห็ดเนี่ยครับจะบานหรือจะตูม ใช้ประโยชน์ได้หมด จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับผมก็คือดอกบานเนี่ยจะราคาแพงกว่าดอกตูม นั่นหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมดอกบานแพงกว่าดอกตูมดอกบานสามารถจะทำเป็นเชื้อต่อได้นะครับ ดอกตูมก็คือขายให้กินนะครับ เนี่ย เช้าหนึ่งได้วันละเท่านี้ก็ ไม่ขี้เหร่นะครับผมว่า ข้างหน้า จริงแล้วถ้าเราเดินมาถึงนี่เมื่อวานเราก็จะเห็นเขานะแต่เราเดินมาไม่ถึงเห็นนี่ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็ไม่เป็นไรฮะวันนี้ก็เอาไปทำเชื้อได้ พอเราทำเชื้อเองได้นะครับ วิธีการทำเชื้อก็ไม่ยากนะครับ ลุงหนวดท่านได้ เผยแพร่มานี่เกือบ30 ปีแล้วครับ เอาไปศึกษาได้ครับที่กลุ่มเพาะเลี้ยงเห็ดปวกนะครับ วิธีการทำเชื้อวิธีการราดเชื้อต่างๆ เอาเลยลูก ฮะ เอาไปเห็ดเสือ พิมพ์ลงไงก็ได้เอาลงในหันละ ครับอาจจะเป็นซับสองภาษานะครับ บางท่านถามผมเป็นคนอุบลพูดอีสานไม่ได้พูดได้ครับแต่ เนื่องจากผู้ติดตามผมอยู่ในหลายพื้นที่นะครับถ้าเราพูดอีสานเลย นะครับหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจนะฮะ มีดอกแก่ 3-4 ดอกก็เก็บเอาไปทำเชื้อนะครับ ที่บ้านเราจะมีถังหมักไว้เลยนะฮะ วิธีการทำเชื้อก็ไม่ยากนะครับก็จะมี เห็ดสด แล้วก็น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลทรายไม่ฟอกสีนะครับ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ หมักไว้สัก 3-4 วันนะครับ แล้วก็ใช้น้ำฝน นะ แล้วใช้น้ำฝน ครับผม ครับผม <laughs> ก็สอบถามกันมาเป็นระยะระยะนะครับ ทุกคนที่ผ่านทางมาก็ มาสอบถามนะครับ แล้วก็ ต้องขออนุญาตตอบเป็นช่วงๆนะครับ อาจจะเป็นการแทรกบ้างธรรมดานะนี่ก็อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะ เก็บไปลูก ก็จากที่ ปีหน้าก็จะตัดสางนะครับ ก็จะมี เพราะเราไปอัดเชื้อเห็ดลงไปหลายชนิดแล้วฮะ แต่ถ้าเราศึกษาแล้วเราทำเชื้อเห็ดได้เองนะครับ ก็ จะลดต้นทุน ทางด้านการซื้อเชื้อ หลายท่านบอกว่าไม่อยากทำไม่อยากเสียเวลาก็ซื้อเชื้อครับ นะฮะ แต่สิ่งที่ซื้อไม่ได้ก็คือพื้นที่ของท่านนะครับ ตัวนี้ซื้อไม่ได้จริงๆนะฮะ เห็ดธรรมชาติถ้าไม่เหมาะสมเขาก็ไม่เกิดนะครับ เนี่ย สองกลุ่ม นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บใน ตัวที่เราไปเห็นเมื่อกี้เนี่ยฮะ 2-3 ดอกเมื่อกี้นี่อีก เก็บไปทำเชื้อครับ ถ้าอยู่ในที่ดินเนี่ยเขาปล่อยสปอร์ลงมาเขาก็ไม่มีอาหาร เราเอาเขาไปเพิ่มอาหาร แล้วเอามาลงในที่เก่า ไอ้คนบอกทำไมไม่เก็บเห็ดดอกตูมนะ เห็ดดอกตูมคือ มันต้องเขี่ยต้องขุด นะครับ แต่เราไม่เขี่ย เราเก็บเฉพาะดอกที่เห็น เพราะเป็นพื้นที่ของเราเองนะครับ นะผมเน้นเสมอนะครับคำว่าพื้นที่ของเราเอง แต่ก็ยังมีอีกหลายๆคนนะฮะที่อาศัยความชอบธรรมว่า เห็ดธรรมชาติใครเก็บก็ได้นะฮะ ก็เมื่อต่อไปนะครับมีการ เพาะ เลี้ยงเห็ดปวกเป็น ระยะระยะแล้วพอหลายที่เกิดผลแล้วเนี่ย การเข้าไปเก็บนะครับ อาจจะนำพาท่านไปสู่การ เป็นผู้บุกรุกพื้นที่ส่วนบุคคลได้นะฮะ ตรงนี้ต้องระวังนะครับ ครับถ้าเรามีพื้นที่ที่เป็นสวนเห็ดของเราเองล่ะนะครับ มันความคุ้มค่ามันมากกว่ากัน เนี่ยเห็ดลมบาก เห็ดกอก็ยังเกิดอยู่นะครับ เห็ดไข่ก็เกิดอยู่3 ดอกนะฮะแต่ว่าโดนหนอนเจาะไปแล้วนะครับนั่นเอง อันนี้เราก็มาเก็บตก เห็ดปลวกกันนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ อยากรู้ข้อมูลนะครับ สอบถามเข้ามาได้หรือแอดไลน์สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ 082-757-5956 ครับผม พงพันธ์ค้าเจริญครับ นะ สำหรับคลิปนี้ก็ นำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับผมจบท้ายปิดท้ายด้วยรูปดอกเห็ดในตะกร้าครับผม ก็ทานได้ไม่เยอะฮะแต่ก็ได้ยังได้อยู่ครับผมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ